หน่วยวิทยาศาสตร์น่ารู้ สายชั้นปฐมวัย โรงเรียนสนามบิน
สนุกคิดกับวิทยาศาสตร์สร้างความสามารถด้วยหลักการเหตุผลโยวิเคราะห์เจาะลึกฝึกตน วิเคราะห์เจาะลึกฝึกตน รีบมาทุกคนมาทดลองทำกัน
สวัสดีครับ วันนี้ครูเอฟก็มีกิจกรรมนะครับ การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะเสียงเพลงนะครับ Cupsong มาฝากทุกคนนะครับ บทเพลงวิทยาศาสตร์น่ารู้นะครับ ที่ครูเอฟได้แต่งขึ้นนะครับ ประกอบการจังหวะการเล่น Cupsong นะครับ มาดูวิธีการเล่นกันก่อนนะครับ ตบ จับ เคาะ เคาะ ตบ จับ เคาะ เคาะ อ่ามีแค่นี้ทั้งเพลงนะครับผมมาลองเล่นกันเลยดีกว่าครับ
สนุกคิดกับวิทยาศาสตร์สร้างความสามารถด้วยหลักการเหตุผลโยวิเคราะห์เจาะลึกฝึกตน วิเคราะห์เจาะลึกฝึกตน รีบมาทุกคนมาทดลองทำกัน สนุกคิดกับวิทยาศาสตร์สร้างความสามารถด้วยหลักการเหตุผลโยวิเคราะห์เจาะลึกฝึกตน วิเคราะห์เจาะลึกฝึกตน รีบมาทุกคนมาทดลองทำกัน
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบบทเพลงวิทยาศาสตร์น่ารู้นะครับ กับ การเล่นแก้วนะครับ Cupsong นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหมครับ อย่าลืมฝึกเล่นกันอยู่ที่บ้านนะครับ ทั้งผู้ปกครองและลูกๆ สามารถเล่นด้วยกันได้นะครับ สนุกสนานนะครับ เป็นการพัฒนาสมองสองซีกของเรานะครับ ผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนุกคิดกับวิทยาศาสตร์สร้างความสามารถด้วยหลักการเหตุผลโยวิเคราะห์เจาะลึกฝึกตน วิเคราะห์เจาะลึกฝึกตน รีบมาทุกคนมาทดลองทำกัน สนุกคิดกับวิทยาศาสตร์สร้างความสามารถด้วยหลักการเหตุผลโยวิเคราะห์เจาะลึกฝึกตน วิเคราะห์เจาะลึกฝึกตน รีบมาทุกคนมาทดลองทำกัน